ยามียามียาถอดยา ยิงไลออน ชีดชีด
โอ้กดไม่ทันนะเฮียเอ้ยไม่เป็นไร
1 วิไอ้เหี้ยเอ้ยวับไม่ได้1 วิ
มัน ร่างปลอมมันมึงเฮกหรือว่ามึงทำอะไรมันได้ป่าวะตอนเป็นวิญญาณนะครับ
ได้ก็ทำอะไรได้อะแต่ตายแบบนี้ ไฟทีนึง
เวทคิงเวทคิงเวทคิงฆ่าได้ปะฆ่าเวทคิง เวทคิงมึงเกิดมา
เอาซีเอาซีเอาซี
เออซีมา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 
ลงให้แล้วลงให้แล้ว
โอเคกวนตีได้
หน้าลีน่า
ไม่มีบานาแล้วนะ
จังหวะนี้แล้วโว้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้โห
ที
โคตรยื้อ
กูกับไอซีก็นัวชิบหายเลยไอ้เหี้ยไอ้